Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย GM Magazine
น้ำเย็นๆไหมจ๊ะ
เอาค่ะ หนูขอสปอนเซอร์สลีแคนหนึ่งกระป๋องค่ะ เฮ้
โอ้ยหนุกอ่ะ
หนุกปะ
หนุกแต่เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เฮ้ยไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
ทุกคนเหนื่อยกันบ้างหรือยังเนี่ย
ไม่ได้เหนื่อยเขาเหนื่อย
พี่จีนไปถ่ายรูปตรงนั้นกันเถอะ
ตรงไหน ไปดิคะ
ได้ดูเป็นตากล้องใช่ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค
แต่ดูท่าทางและช่างภาพของเราเนี่ยไม่เหนื่อยเลยนะ
แน่นอน
เฮ้ยเด่นเดี๋ยวจะไปไหนต่อเนี่ย
กลับไปที่เดิม
เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวก่อนนี่เดินมาตั้งไกลให้กลับไปที่เดิม
ใช่
เด่นมันไกลไปปะ
เอางี้เด่นแรงเยอะไงอุ้มพวกพี่ไปทีละคน
โอเคโอเคถ้าทุกคนเหนื่อยทุกคนเมื่อยเรามีตัวช่วยนะ
เด่นคุณมานี่สิ
ครับพี่
ขอบคุณมากเลยนะสำหรับสำล้อคันนี้
ไม่เป็นไรพี่
เพราะว่าถ้าเดินกลางทางนะ เป็นลมกันหมด
ยังต้องขอบคุณผมอีกเยอะ
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร
ใครจะขอบคุณแก น้องจีน มาขึ้นคันนี้มา พี่ว่านะคันนี้โอเคสุดแล้วจีนมาจีน จี อิน
จีนพอไหมคะ
ตาหนูตีมากเลยค่ะ
อ้าวพี่เกตมาหาผมเหรอ ว่าไงฮะ อ้าวเงียบ
ปล่อย
พี่เกต หนูว่างนะตรงเนี้ย มาไหมมานั่งกับหนูมาเป็นขี้กับหนูมา
inner แรงเหลือเกิน
เป็นไงมันเป็นจังไหนมันเป็นจังไหน
มันเป็นจังซี่แหละ
อุ้ยโทษทีครับขอโทษครับ พูดก่อนสิครับ
จะถามว่ามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ มาบ่อยๆครั้งนะครับก็ชอบที่นี่มีเสน่ห์ดีแล้วก็เดินชิวๆหาอะไรกินอร่อยๆครับ
ชอบเดินเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ที่จริงเนี่ยผมเดินได้ไกลกว่านี้อีกนะครับ
<laughs> ถ้างั้นวันหลังมาเดินด้วยกันไหมคะจริงก็ชอบเดินเหมือนกัน
<laughs> ได้สิครับ ยิ่งเจอคนน่ารักน่ารักแบบนี้ ผมเดินได้ทั้งวันเลย
อะไรเข้าตาก็ไม่รู้อะค่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ไหมฮะ
ไม่เป็นไร พี่ดูเอง
เฮ้อะให้เด่นคุณดูดีแล้ว ผมว่านะ เด่นดูให้น้องหน่อยเร็ว
โอเคครับ ดีขึ้นหรือยัง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ อยู่อุบลค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ได้ค่ะ ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดี จินติดธุระแล้วต้องรีบกลับกรุงเทพอะค่ะ
จีนอยู่เที่ยวด้วยกันแป๊บเดียวเองจะกลับแล้วเหรอ
งั้น เดี๋ยวเที่ยวที่นี่ให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยกลับ
อืม
<laughs> งั้นไปกันเลยดีกว่าครับผม ไปกันเถอะครับ
ไปสินำสิ
ต้องเดินตามหนูเลยนะให้หนูนำอ่ะ
โอเค
ก็ได้ พี่เกดเดินมาด้วยแบบนี้ถ้าไม่เดินมาถือว่าไม่เก่งเดินมา เดิน
ไม่เคย
ใช่
เขาไอ้นี่ไหม
เนี่ย อันเนี้ยพี่ว่ามันแบบว่า สวยมากเลยนะจริงๆพี่ก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะ
ขนนก
แต่ดีใจมากเลยที่พี่มาที่นี่ครั้งแรกแต่ว่าแบบ มีจีนมาด้วยมันก็แบบว่า
มันของจริงเลยนะ
มันเข้ามาก
แทงเข้าปะเนี่ยลองดู
กับอันเนี้ย
ระวังสิมันจิ้ม
เฮ้ยถ่ายรูปคู่กันเปล่าเดี๋ยวถ่ายให้
ได้ครับมาถ่ายรูปขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะ ผิดด้านแล้วโทษทีเราเป็นคนเซ่อเซ่อซ่าอย่างเงี้ย แต่น่ารัก ขออนุญาตโอบได้ปะจับ
เฮ้ยรูปนี้ดีแล้วไม่ถ่ายแล้วโอเค
อะไร โอเค
โอ้ย
โอเคอันนี้เป็นลาวครับ ส่วนตรงนั้นเป็นปลั๊ก จะลาวหรือปลั๊กไม่สำคัญแล้วสำคัญว่ารักหรือเปล่าแค่นั้นมันก็ไม่มีอะไรมาก โอ้ยธนู
โอ้ย เดี๋ยวคืนนี้มึงกล้ามากเลยนะเนี่ย
นี่มันเป็นเซฟจริงปะ
ชอบเตียงอย่างนี้นะ เพราะว่าเตียงแบบนี้เวลานอนสองคนมันดูแบบ
มันแคบนะ
ใช่มันอยู่ด้วยกันได้สองคนพอดีเป๊ะเลย ลองนั่งดูสิ ลองนั่งดู
เด่น
ครับพี่
อายเรียก
เด่นมันเด่น พี่ไม่ได้เรียก
เอ๊ะเหมือนเสียม้าเลยอเล็กซานเดอร์เสียม้าไม่รู้ม้า
เฮ้ยเด่นลองขึ้นไปถ่ายตรงนี้ดิเหมาะนะ
ถ่ายไปแล้วครับ
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ก็ได้มา
เออลองขึ้นไปถ่ายเลย
พี่เกดเอาเนี่ยปาพี่เด่นไปดิ
ข้าไม่เคยสูญเสียคนรัก
มาเลย
เดี๋ยวพี่ป้อน
เฮ้ย
ลองเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเล่นให้ขาดจริงๆเชื่อพี่
ตกใจเลยตก เลยครับ
เห็นไหม เวลาเล่นเราต้องเล่นให้ขาดอย่างนี้แหละ
ที่นี่เป็นเมืองของข้า เจ้า
เฮ้ยเด่น พี่ว่านะเว้ย ไหนไข่มุกทำท่านี้ให้พี่อาหน่อยเดี๋ยวพี่อาถ่ายรูปให้ <laughs> ไข่มุกดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
โอเคไหม
ถ่ายรูปกับเด่นคุณไข่มุกขึ้นมาในนี้ขึ้นมา
ปรับตัวไม่ทันฮะ ปรับตัวไม่ทันฮะ
เด่นคุณหลบไปจากเฟรมทำหน้าแบบเกรงขามหน่อยหน้าเกรงขามด้วย
เดี๋ยวมัน
น้องก็เป็นแบบนี้แหละจีนแต่เดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยๆก็จะดีนะมันก็คือความบันเทิง
พี่เกตผมชอบฉากนี้มากเลยครับเนี่ย
ไหน
ฉากนี้ครับเนี่ยผมชอบมาก หนาวไหมฮะหนาวว่า ถอดเสื้อได้นะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับ เอาพี่เกตนั่งสิครับ
อุ้ยตรงนู้นก็ว่างนะ นู่นน่ะตรงนู้นน่ะน่าจะมองเห็นจอดีกว่าด้วย
นี่ไงตรงนี้ก็ว่างนะคุณลุง
อ๋อไม่ได้ตรงนี้มัน
ข้างหน้าก็ได้ ได้มองใกล้ๆ
พี่จะนั่งไหนก็ได้พี่โตแล้ว
แต่อดนั่งตรงนู้น ไม่ ไหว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  สงสารจังเลย
มันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ชอบดูฉากแบบนี้เลยอ่ะ มันดูอันตรายมากเลย มันไปยังครับ
ไปละ
โอ๊ย
ไปแล้วค่ะ
ดูเป็นผู้ชายขี้กลัวเนาะ
ขี้กลัวปกติอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เลย
ให้ไข่มุกไปอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับอยู่แล้วเดี๋ยวกลัวกว่าเดิม เห็นแล้วคงอยู่ไม่ได้คงนึกว่ามีผีอยู่บ้านทั้งวันเลยฮะ
เด่น
อะไร
ชอบจีนเหรอ
บ้า อะไร
<laughs> นี่รู้จักกันมานานแล้วฉันมองตาแกฉันก็รู้ว่าแกชอบเขาคิดอะไรกับเขาใช่ไหม
ก็
อัน ขอไลน์ให้เอาปะ
เฮ้ยอย่า
อันแน่อันแน่
ถ้าเขาไม่ชอบผมทำไงอ่ะ
เอาแล้วถ้าได้เอาปะล่ะไลน์
พี่ไอมาดูนี่ดิ
ไม่เอา
เจ๋งเลยอะ
โอเคโอเค
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่รีบไปอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
เออ ไป
จีน จีน แน่
หันไปก่อนหันไปก่อน
พี่อายพี่อายอ้าวพี่อาย
มาเร็ว
มาแล้วจะอยู่
มา เล่นอะไรอ่ะมาดูนี่ดิเจ๋งมากเจ๋งมากเจ๋งมาก
นี่ยิ้มตาหายเหมือนกันนะเราเนี่ย
เจ๋งเนาะ
จริงไหมเนี่ย
อีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งโอเค
อะไรบ่นอะไรกันสองคน งุ้งงิงงุ้งงิง
หันมานะ
ทำอะไรกันนะพี่เกต
ถ่ายรูป
ถ่ายนานนะครับ
นี่จะเป็นยิ้มคุณโลเคงคอง
ทำไม
ทุกคนคะ เดี๋ยวจีนต้องขอตัวกลับก่อนแล้วอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งที่สนามบิน
เฮ้ยดีเลยเราจะได้แวะไปส่งพี่จีนที่โรงแรมด้วย
แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีไฟล์กลับกรุงเทพหรือเปล่าอะค่ะ
พอดีว่าผมอ่ะก็ต้องกลับกรุงเทพเหมือนกันก็ ติดรถกันไปถ้าไม่รังเกียจ
ถ้าไม่รบกวนก็ได้ค่ะ
สบายเลยครับ
งั้นเดี๋ยว จีนขอตัวก่อนนะคะ ทริปนี้สนุกมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพแล้วกันนะ
ค่ะ
ไข่มุกส่งรูปให้เราด้วยนะ
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ดูแลด้วยนะ
พี่เกดไปแล้วนะคะ
อยู่แล้วไปแล้วอายไปแล้วไข่มุกไปแล้วเจอกันพี่เกศเลยครับ
ไป พี่ไปเลย
สวัสดีไอเดน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บายขับรถดีๆนะเด่น
ออกไปเจ้าออกไปเจ้ามนุษย์ยักษ์ เอ๊ะ เป็นไงเฮล
ปกติคนเขาต้องยืนตาละห้อยไม่ใช่ปากห้อย ปากห้อย
โอ้พี่เกด
พี่สนุกไม่ออกจริงๆทำไมอ่ะทำไมต้องรีบกลับ
ร้องไห้ออกมาสิร้องไห้ออกมา
ทำไมเราต้องรีบกลับไปด้วยกันอ่ะ
เค้นน้ำตาออกมา
พี่ไม่ชอบอ่ะ
เค้นน้ำตาอีเนียน
ทำไมเขาต้องรีบกลับไปด้วยกันด้วยอ่ะ
เอาหวายมาบอย ปลาไข่มุกเราไปหาอะไรดูกันดีกว่าเหรอ
แบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
อันนี้ก็น่ารักเนาะอันนี้ก็เป็นอันเนี้ยอันนี้ก็น่ารัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีจังเลย
มันก็ดีมากเลยอะไข่
พี่ไอพี่ไอรู้ไหมว่าอะไรคือไฮไลท์ของที่นี่
อะไรอะ
ก็ที่นี่ไงพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์
อืม
เชื่อหนูไหมเนี่ย
เชื่อเพราะว่าตั้งตระหง่านอยู่อย่างเงี้ยพี่ว่าก็คือไฮไลท์แล้วแหละเอาจริงๆ
เนี่ย แล้วเขานะจำลองแบบไอ้นี่เลยอะพระพุทธคยา จากอินเดียมาตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ทางเข้าเนี่ยก็จะมีพระธาตุแต่ละด้านมี4ด้าน4ประตูใช่ไหมก็เนี่ยด้านนี้1ด้านด้านที่2ด้านที่3ด้านที่4
อ๋อ
มีทั้ง4ด้านเลยเข้าไปข้างในกันแต่ว่า
สวยอะขอไว้ก่อน
พี่เกดไปไหนอะ
เอาแล้วตอนแรกคือนางเดินนำมาแล้วนี่หายไปไหนแล้วอะ
อ๋อสงสัยเข้าไปแล้วละมั้ง
ไปหาไหมไป พี่เกดคุณไม่มาคุณพลาดมากบอกเลย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.